โอ้ย
ต่อยอด สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับต่อยอดกันนะครับ
อันนี้รอบโบสถ์ใช่ไหมครับ
แต่ตัวหนึ่งถูกตัดไป
มาครับผมมา
เหลืออยู่หนึ่ง
เอ๊ เต็มกระเป๋าแล้วเหรอครับ
เต็มกระเป๋าแล้ว
อ๋อ
คุณมณีบอกเต็มแล้ว
โอ้
โอ้ย จรวดจรวดโอ้ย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 
ต้องให้พระอาจารย์ขย้ำขย้ำแล้วมันจะเป็นก้อนครับ
โอ้ยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเอา
มันจะไปได้ไกลๆนะฮะ
ไปแบงค์ร้อย อ่ะดูเด้อดูข้างล่างเด้อ
ครับผม ใช่กำเป็นก้อนๆแล้วมันจะเขวี้ยงได้ไกลครับ อ๋อ <laughs> ข้างหลังด้วยครับ <laughs> ตอนนี้อุณหภูมิเครื่องขึ้นนะครับผม ป้าแตนไหวไหม
เมื่อยไหม
เปลี่ยนกันกับพี่แอนไหมสลับได้นะป้า
เมื่อยบอกเด้อ เมื่อยจะเปลี่ยนเด้อ ไม่ให้แก เดี๋ยว
โอ้ยเออเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> พี่แอนตอนป้าเดินอันขึ้นช้างนะ
อืม เออ
เดินตีนเปิ่มอ้อมเมืองนะ
เออนั่นแหละ
สงสารป้ามาก <laughs> มันร้อนใช่
บอก ไม่เป็นไรฝึกความอดทน
<laughs>
ป้าบอกว่าป้าทนมาแล้ว ป้าผ่านอุปสรรคมาแล้วเพราะฉะนั้นจิ๊บจิ๊บ
ใช่ ถูก
นี่แหละ
วันนั้นเดินตามลุง
เมื่อกี้นั่นหัวป๊อกแล้วนะ มันเลือดจิ๊บไง
<laughs> ผมก็โดนเหมือนกันป้า
มันเลือดจิ๊บจิ๊บไงไม่รู้จิ๊บจิ๊บ
พกเลย
ป๊อกเลย พระอาจารย์จะทำจรวดอีกแล้ว เอาแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
ฮะ
แบงค์ร้อยจะปลิวมาแล้ว
ครับผม
ไม่หมุนเลยบอ
หมุนหมุน แต่ไม่ยอมลงครับ
เอาเร็ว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 ปลิวพระอาจารย์ปลิวตรงนี้
38 ล้านท่านเอ้ย โอ้
โอ้ย
มันมาบ่ฮอดครับพระอาจารย์ครับ
มันมาถึงนี่มันมาถึงนี่เลย
พระ โอ้ยแบงค์ร้อยสีฮอดเฮาอยู่บ่เนาะ
เออ
<laughs>
นั่นแหละ
มัน
ลมมันไปทางนี้
ล มมันตีไปทางนู้นนะครับมันบ่มาฮอด เอา โอ้ตั้งหล่นจากต้น จากต้นจากต้น
นี่เลยทำไมต้องเดินอยู่ตรงนี้
ดีแล้วช่วยกันดู
มันห่วงนี่ไง
อ๋อ
นี่เลยทำไมถึงเดินไม่ห่าง
เออดีแล้วดีแล้วช่วยกันดูนะครับ FC ก็อยู่ ใกล้ๆนี้นะครับหมุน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  โอ้โห รัวรัวเลยเอาละ เอาละพี่แอน เออโอ้ จนเนี่ยจนมัน เออ
เหลืออีกอ๋อ
เหลืออีกสองรอบใช่ไหม
โอ้ยยาย
สองรอบ
ยายจะเอาไปเป็นสิริมงคล
นี่นะครับ
ยายก็จะเอาไปเป็นสิริมงคล
ไปแล้วแม่บ้านหมุนแล้วครับหมุนหมุนหมุน
หมุนนะ
หมุนเหมือนกัน ครับผม เอาพี่น้องโอ้ระวังต้องระวังอย่าชนป้านะครับเดี๋ยวมันจะเงินหล่นนะฮะต้องระวัง นะหล่นอีกแล้วนะฮะสามณีเก็บให้นะฮะ ต้องระวังนะครับ ต้นใหญ่นะต้นใหญ่มากนะ อ่ะ เอาให้ครบเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้ครบ3 รอบ
รู้สึกว่าดอกนี้จะมีเพชร
อุ้ยสวย
ดอกนี้มีเพชรดอก
โอ้ดอกนี้ดอกพิเศษเลยมีเพชรให้ด้วย
โอ้ย
โอ้สุดยอดเลย พี่แอนเหมือนทำเหมือนสาวอินเดียไหมครับเทิร์นหัวเลย เอาเทิร์นหัวไม่กล่องนะเดินแล้วแบบไม่ต้องถืออ่ะ <laughs> นี่ <laughs> เป็นสาวอินเดียนะฮะ
แต่นี่สวยมากเลยนะ
สวยจริงๆนี่นะครับพี่แอนเอาให้ดู FC มีเพชรด้วยนะครับ
นี่ นี่นี่ นี่ค่ะ มีเพชรด้วยหนึ่งเพชร
น่าจะพิเศษจากป้าแตนนะฮะ
โอ้ป้า
มีเพชร
เอามีเพชรด้วยโอ้เก็บมาเลย
นี่ไง นั่น
ป้าบอกเก็บไว้เลย
<laughs> เก็บไปเลยเอาโอเคมีเพชรด้วยนะฮะ เอาหมุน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 นะฮะ ไปชมคลิปย้อนหลังเอาเด้อพี่น้องเด้อ อัดคลิปไปอยู่ครับ ฮะ โอ้ยเลย อ้าว
เดินใส่มือเราแต่
อ้าวโอเค โอเค
หล่นใส่มือแต่ก็
หล่นใส่มือหล่นใส่มือ
หล่นใส่มือแต่ก็ไม่ได้
ครับปรากฏว่าข้างในเป็นลอตเตอรี่ ดีไหม
เหรียญบาท
เหรียญบาท เอาให้มืด
เอาให้หมดเอาให้หมด
เอ อ
เอาให้หมดนะ
ฮะ จะได้ช่วยป้าแตนดูเงินพี่เอาให้หมดเลย
ลุงพี่ตั้ม แจกเงินแจกทองนะคะอยู่ข้างหน้านะคะ
เออ <laughs> กลัวหัว พี่แอนเจ้า
โอ้ย
เออ
เรียบร้อยเก็บแล้วมันจะได้ถือง่ายขอบคุณค่ะสาธุสาธุบุญด้วยนะคะ
เออ เออ อ่ะเดี๋ยวเราดูเซฟ
สาธุนะคะ
เช็คต้นกฐินนะฮะกับป้านะกลัวมันหล่นอีกนะครับ
แห่ รอบที่สองนะคะ รอบแรกจะยาวหน่อยนะคะรอบแรก
มีอยู่ครับ
ค่ะรอบสองรอบสาม
มัน หมุนเหมือนกันครับแต่ไม่ยอมลงครับ <laughs> หมุนหมุนแล้วก็ไม่ลงครับแล้วก็เราก็เดินไปแล้วก็พยายามขึ้นใหม่
เมื่อกี้ก็คุณพีทอ่ะ คนพีทมากเลยค่ะ มันหมุนไปมันก็รำคาญ FC หายไงก็เลยลงเลย
ครับ เออ โอ้ยมาบอกว่าอีกแล้วนะครับ อ๋อหมดแล้วพระอาจารย์เพิ่นบอกนะฮะพระอาจารย์บอกหมดแล้วนะครับ โปรยทานนะจ๊ะ
เราจะลมแรงมาก เราก็จะดูตรงนี้แหละ
เฮ้ย ดอกไม้ ดอกไม้หล่น
เอามันยังอีกรอบนึงนี่ลูก มันยังอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาให้ครบมา มาแล้วโดดมาแล้ว
ลมมาครับลมมา
โดดมาโดดมา
โอ้พระอาจารย์ เอาแล้วครับ ตุ้มโฮมครับ ตุ้มโฮมตุ้มโฮมถึงไหมถึงไหมโอ้ โอ้ กระโดดเอาเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับ มาร่วมบุญกฐินต้นที่หนึ่งนะครับ กับ คณะลุงพลป้าแตนนะครับ กับ9วัดนะฮะวัดแรกวัดดานพระอินทร์นะฮะ วันที่ 23 นะครับ ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้ป้าแตนถือต้นกฐินเองเลยนะครับ นี่นะฮะต้นใหญ่มากนะครับ
รู้สึกว่าเราจะมีองุ่นนะ
ครับอยู่ไหน
ป้ากินไหม น้ำถึงว่าองุ่นนี่ก็น่ากินนะตอนนี้ แต่ว่าเปิดไม่ได้นะป้าไม่ได้
โอ้ยไม่ถึง โอ้โห มีลอตเตอรี่มาด้วย โอ้โห ไม่ถึงไม่ถึง โอ้พระอาจารย์เพียงไกลมากครับ โอ้ยมีเกือบไปขาดแถวนี้เกือบขาดเลย โอ้เมื่อกี้พระอาจารย์เพียงไกลมากครับเกือบถึง
เมื่อก่อนที่ว่าอยู่ใกล้ๆพระอาจารย์ตอนนี้โดนเบียด
<laughs> เชื่อเชื่อเชื่อ โอ้แบงค์พันครับแบงค์พันครับ FC ครับแบงค์พันแบงค์พันครับแบงค์พันครับ จะถึงใครเนาะนะครับ แบงค์พันครับผมจะถึงใครเนาะนะครับดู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 พระอาจารย์ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วรถจอดครับ แบงค์พันกับพระอาจารย์พลนะฮะ เย้ นี่ลอตเตอรี่แล้วก็แบงค์พัน แบงค์ร้อยนะฮะ <laughs> โอ้กำใหญ่มาก กำใหญ่มากครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับตั้งหลักนะครับ ดูพระอาจารย์จะหวานแล้วครับโอ้ย โอ้ โอ้โห โอ้ย แนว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  อดิศรได้ลอตเตอรี่2 ใบ พี่น้องพี่น้อง แนวแนวแนว2 ใบครับ2 ใบ แบงค์พันไปอยู่กับใครไม่รู้ <laughs> โอ้ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ได้ลอตเตอรี่2 ใบจากพระอาจารย์พลนะฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้าสวัสดีครับ